สวัสดีครับ ลุงแฟน VIP นะก็อยู่กับ Sora แปดเก้าครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราลุยกันหน่อยเลยแล้วกัน หมื่นห้าใช่ปะ ลุยไปเลยครับท่านผู้ชม หมายแรกนะ ไหลปะ เอาละหนึ่งสามคิว อ่าแถวหนึ่งเป็นคิวได้ปะ ไม่ได้ท่านผู้ชมแปดทีเดี๋ยวเงียบแล้ว เอาโอเคสองสิบหนึ่ง เจ สองสวยยกแผงปะ เจ สองว่ายังไง ไหลไหมครับ เอาคิวสวยเลยนะท่านผู้ชม โป๊ะ ไหลต่อปะ คิวหนึ่งอะว่ายังไง หกพันสองครับท่านผู้ชม ไหลไป เคมา ต่อด้วย ไหลเปล่าไม่ไหลอยู่นะท่านผู้ชมอ่ะสามเปิดสุดท้าย หมื่นห้ายังไม่รอดนะ ไม้สองซ้ำป่ะ ไม้นี้ต้องแจ่มๆครับท่านผู้ชม เจ สองต้องเข้าแล้วเพื่อน นี่ไง หุยแล้วก็ไม่ต่อเลยดิท่านผู้ชมไม่มีอะไรต่อเลย อืมเสียดายวายอุตส่าห์ยาวมาเลยเจ็ดเปิด อ้าวสี่ทีเงียบกริบเลยอะ โอ้เสื่อมเลยแบบนี้ท่านผู้ชม เสื่อมเลย สิบสาม ได้ได้คิวอยู่นะ คิว เจ เค ได้หมด โป๊ะเข้าให้ ห้าพันหก เอ สอง อ่าเปลี่ยนเป็น เอ สอง ปะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมสวยงาม แล้วก็ทีนี้แหละรู้เรื่องแน่ บึกบักเข้าให้ สามหมื่นแปด ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยเราเลยแบบนี้ สวยจัด นี่ไง เอาเรื่องไม่ธรรมดา สวยครับ ต่อไป ต่อไปครับ เจ สอง มา เจ สอง มา เจ สอง ได้ สวย มือถือแถวหนึ่ง ได้ครับ มือถือแถวหนึ่งได้ นี่ไง คิว เค สิบ แถวสาม คิว เค สิบ ได้ครับท่านผู้ชม สวย ไปต่ออีกที สุดจัดท่านผู้ชม นี่ไงครับ อะไรเลิกเลย แยกย้ายตัวใครตัวมัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ